ก็สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างการเทรดทองคำในช่วงนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับ ก็อย่างที่เจมวิเคราะห์ไว้ว่า ทองคำนั้นมีแนวโน้มที่จะลงนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเจมอีกครั้งครับ เจมมี่เทรดเดอร์ Forex นะครับ เจมก็มาวิเคราะห์กราฟเหมือนเดิมนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ปี หกสาม นะครับ โอเค ไม่พูดมากเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ เจมก็เข้าไว้หนึ่งออเดอร์นะครับ เดี๋ยวไปดู Time Frame Week เนี่ย เห็นไหมครับ ก็ ลงมาแล้วก็ทะลุตรงนี้มาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ ถ้าเราดูจาก week เนี่ยอาจจะดูยากหน่อย แต่ ถ้าเราอยากดูแบบชัดเจนหรือกราฟที่มันละเอียดขึ้น เราก็ไปดูใน time frame ที่เล็กลงอย่างเช่น day daily นะครับ โอเคก็มา daily daily ก็เห็นไหมครับว่าเนี่ยทะลุมาแล้วตรงนี้ก็เป็น price action กลืนกินขาลงนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีช่วงที่กดดันหน่อย เป็นสัญลักษณ์เตือนขาลงนะครับว่าการเทรดก็ระวัง ส่วนไอ้แท่งเขียวๆตรงเนี้ยมันก็เป็นแท่งที่ไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ แสดงถึงความไม่ชัดเจนก็คือมันก็ยังมีโอกาสลง แต่ มาเจอแท่งตรงเนี้ย ตรง ตรงที่เจมวงไว้นะ แป๊บหนึ่งครับ ก็ มาเจอกลืนกินตรงนี้ก็ confirm เลยว่าเป็นขาลงชัดเจน ก็เราก็จะตีเทรนให้มันเห็นภาพแบบชัดเจนมากขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับว่าจะเป็นเทรนขาลง ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ เราจะดูข่าวเพื่อตัดสินใจว่าเราจะเทรดไปทางไปตรงข้างไหน ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นข้าง sell เพราะว่าช่วงนี้ก็ เศรษฐกิจก็พยายามที่จะฟื้นตัวในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ แต่ข่าวดีสำหรับอเมริกาคือเราทองคำเนี่ยเราต้องมองสกุล ยู เอส ดี เป็นหลักใช่ไหมครับ แล้วก็จะมองดูข่าว ก็จะมีข่าวเลือกตั้งสหรัฐก็เพิ่งจบไป ไบเดนก็ได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่นะครับ คนที่ สี่สิบหก หรือเปล่านะครับ ก็ ก็ไปดูกันเอง ก็ถ้าไบเดนได้เป็นแสดงว่าไบเดนก็ต้องดีกว่าทรัมป์ใช่ไหมครับ ประชาชน ในอเมริกาส่วนใหญ่ถึงเลือกไบเดนเป็นผู้นำสหรัฐคนใหม่ใช่ไหมครับ ก็เจมก็คิดว่าไบเดนก็ถือว่าดีอย่างที่เจมบอกไว้ว่าในเดือนก่อนน่ะว่าถ้าไบเดนได้เป็นอ่ะมีโอกาสที่กราฟจะลงใช่ไหมครับ แล้วทีนี้มันก็จะมีบริษัทยาในอเมริกาตอนนี้เพิ่มมาอีกบริษัทแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเจมดูก่อน บริษัท บริษัทโมโลนาหรือเปล่านะครับ ก็ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว ดูอีกที ก็ที่แน่ๆก็จะเป็นไฟเซอร์นะครับ ไฟเซอร์ แล้วก็ใช่ครับ โมเดอร์นาก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งครับ มีเปอร์เซ็นต์รักษาก็ประมาณ รักษาไวรัสโควิด สิบเก้า อ่ะประมาณประสิทธิภาพประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไฟเซอร์เนี่ย มีประสิทธิภาพในการรักษา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เจมบอกไปในครั้งก่อน แต่ช่วงนี้ก็เริ่มทดลองกับคนมากขึ้นก็มีโอกาสถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ในการที่จะรักษาผู้คนให้หายจากไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็ถือว่าเป็นข่าวข่าวดีมากๆเลยนะครับ เจมก็ เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งออเดอร์ ทีนี้ ตอนแรกเจมก็คิดว่ามันจะขึ้นไปนะไม่เกิน ห้าหมื่น จุด เจมก็คิดว่าจะออกออเดอร์ที่ดีที่สุดอีกหนึ่งออเดอร์ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้นะมัน มันมีโอกาสที่จะลงสูงแล้ว เจมอาจจะไม่ได้ใช้ออเดอร์ เจมก็เอามาใช้ตรงนี้ก็คือ max ของพอร์ตเจมไปแล้ว ทีนี้ก็รออย่างเดียว ถ้ามันขึ้นเจมก็ต้องรออย่างเดียว โอเค ก็เดี๋ยวบริหารกำไรกันต่อนะครับ ก็คือเราได้จุดลงทุนแล้วก็สิ่งต่อไปก็คือเราก็ต้องบริหารกำไรจะออกตรงไหนเนี่ย ตรงเนี้ยสำคัญ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ เท่าที่เจมวิเคราะห์แคปดูเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ ก็เจมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันแล้ว ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสงสัยอะไรก็เดี๋ยวถามเจมใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่สะดวก หรือถ้าจะส่วนตัวกับเจมก็เดี๋ยวเจมจะทิ้ง ลิงก์ Facebook แล้วก็ Facebook ที่เจมให้ความรู้ ในด้านการลงทุนของเจมนะให้เพื่อนๆ inbox เข้ามาส่วนตัว กับเจมก็ได้นะครับ ก็เจมก็มีเฟซเนี่ยเจมี่ Trader Forex นะ ก็จะอัพใหม่ทุกวันก็จะมีความรู้เกี่ยวกับด้านการลงทุนวิเคราะห์กราฟเนี่ย แล้วก็มีข่าวสาร เกี่ยวกับสกุลเงิน ยู เอส ดี เป็นหลักแล้วก็มีผลต่อทองคำด้วยแล้วก็แค่เงินอื่นๆนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาสามารถติดตามเพจของเจมได้นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ คอยติดตามเจมมาตลอดคอยกดไลค์กดแชร์ให้เจมมาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปวิดีโอเจมดียังไงก็ฝากเพื่อนๆแชร์ให้เพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีได้นะครับก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เจมก็ขอขอบคุณครับ